สวัสดีครับ รีวิวเจ้า Benelli นะครับ TNT สามร้อย นะครับ ยางหน้าหลังยังสภาพใหม่ๆเลยนะครับ ยังเหลือๆเลยนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มนะครับคันนี้ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีจะต่อให้ไม่ขาดนะครับ คันนี้รถซื้อจากเจ้าของนะครับ รถค่อนข้างสดนะครับ ไมล์วิ่งไปดู ดูไมล์พันห้านะครับ ซื้อมาทำไมขับแค่พันห้านะครับ รถปีสิบเจ็ดนะครับคันนี้ จึ้งเดียวติดนะครับ เครื่องสดสดสาดสาดเลยนะครับคันนี้ เดินเบาเรียบๆนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีขอบคุณครับผม